ค่ะ ต่อไปจะเป็นขอบเอวนะคะ อันนี้คือแถวที่ 28 นะคะ เราเสร็จแล้วได้แบบนี้ แถวที่ 28 เราเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็น แถวที่ 28 ตัวนี้เป็นไซส์ S นะคะ เราก็เลยจบที่แถวที่ 28 ช่วงลำตัวคือจบที่แถวที่ 28 นะคะ ต่อไปจะเป็นช่วงขอบเอวนะคะ ช่วงขอบเอวก็คือเฉพาะขอบก่อนที่จะเป็น ช่วงชายเสื้อนะคะ ถ้าเป็น pattern นะคะ pattern จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้คือที่เราจบไปเมื่อกี้ 26 27 28 นะคะ 26 27 28 นะคะ ที่เราจบไป ต่อไปจะเป็นช่วงนี้ค่ะ ช่วงแถวที่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 แถวนะคะ ที่เราทำเป็นขอบเอวนะคะ ถ้าตาม pattern ก็จะเป็นแบบนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นแถวที่ เราจะเรียกแถวที่ 1 ของขอบเอวนะคะ เริ่มต้นตรงนี้เป็นแถวที่ 1 เลย ค่ะ เริ่มต้นที่แถวที่ 1 นะคะ ของขอบเอว เราจะเริ่มต้นที่ตรงนี้ ควักธรรมดาทั้งหมด 3 หลักค่ะ 1 2 3 ค่ะ ควักธรรมดา 3 หลักนะคะ โซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่ 3 นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ จนรอบแถวเลยนะคะ จนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายเลยนะคะ คือจะเป็นโซ่ 3 แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปทุกช่องเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ จนมาถึงช่องนี้เลยนะคะ ช่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่ 1 ของขอบเอว แล้วก็ต่อแถวที่ 2 กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้ก็โซ่ 3 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป วนไปจนครบแถวค่ะ แบบนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ 1 ของขอบเอวนะคะ เรามาถึง ช่องสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ เป็นช่องสุดท้าย ตรงนี้คือที่เราเริ่มต้นนะคะ เราควักธรรมดาไว้ทั้งหมด 1 2 3 3 หลักนะคะ ตอนเริ่มต้น ตอนจบนะคะ เราจะจบด้วยโซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 ค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ 1 2 3 หลักที่ 3 นะคะ หลักนี้เลยนะคะ ควักธรรมดามาเลยค่ะ อันนี้คือขอบเอวนะคะ จบขอบเอวแถวที่ 1 นะคะ ได้แบบนี้ นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขอบเอวแถวที่2นะคะ ขอบเอวแถวที่2เราจะเริ่มต้นที่ช่องถัดไปช่องนี้เราจะควักธรรมดาทั้งหมด2หลักค่ะ1 2ค่ะ2หลักนะคะ ได้แบบนี้ค่ะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ แล้วก็โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป เราจะโซ่3แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะทุกช่องไปเลยนะคะไปจนครบแถวนะคะแถวที่2นะคะของขอบเอวนะคะก็คือโซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้ค่ะไปจนถึงช่องนี้ช่องนี้นะคะช่องสุดท้ายช่องนี้ช่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของ แถวที่2ต่อแถวที่3นะคะของขอบเอวกันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็โซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปวนไปจนครบแถวเลยค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่2นะคะของขอบเอวนะคะเราได้มาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้ช่องสุดท้ายของขอบเอวนะคะ เราโซ่3มานะคะทุกช่องเลยนะคะมาจนถึงช่องนี้นะคะช่องสุดท้ายก็คือช่องที่เราเริ่มต้นตรงนี้เป็นช่องแรกค่ะที่เราควักธรรมดาช่องสุดท้ายคือช่องนี้เราจะจบช่องสุดท้ายของแถวที่2ของขอบเอวนะคะที่โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาค่ะที่ ช่องหลักที่2นะคะของแถวที่1นะคะ1 2หลักนี้นะคะ หลักที่2ตอนที่เราเริ่มต้นค่ะของแถวที่2ค่ะ หลักแรกคือหลักนี้1 2หลักนี้นะคะหลักที่2เราควักธรรมดามาเลยค่ะ หลักที่2ก็คือหลักที่เราจะขึ้นโซ่3ตรงนี้ก่อนที่ขึ้นโซ่3จะเป็นหลักที่2ตรงนี้พอเราควักธรรมดามาปุ๊บ โซ่จะต่อกันนะคะแบบนี้ นี่คือขอบเอวนะคะแถวที่2นะคะต่อไปจะเป็นขอบเอวแถวที่3นะคะแถวที่3ขอบเอวแถวที่3เราจะเริ่มต้นที่ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2ค่ะ2หลักในช่องเดียวกันนะคะแบบนี้ควักธรรมดา2หลักที่ช่องเดียวกันได้แบบนี้ค่ะแถวที่3นะคะของขอบเอว ต่อไปนะคะพอเราควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะทั้งหมด2หลักแล้วเราโซ่5ค่ะ2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ สำหรับแถวที่3นะคะเราจะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เราจะโซ่5ค่ะแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้ทุกช่องไปเลยนะคะจนจบแถวเลยค่ะ โซ่5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะเราจะโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้วนไปจนครบแถวก็คือมาถึงช่องนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะของแถวที่3แล้วต่อแถวที่4กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้โซ่5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปจนมาถึงช่องสุดท้ายคือช่องนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึง ช่องสุดท้ายของแถวที่3นะคะตรงนี้นะคะ เราโซ่5มานะคะทุกช่องเลยนะคะจนมาถึงช่องนี้ค่ะช่องสุดท้ายแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราเริ่มต้นแถวที่3นะคะ ก็คือตอนเริ่มต้นเราควักธรรมดาไว้1 2 3 3หลักนะคะตอนจบนะคะเราจะจบด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ โซ่5นะคะควักธรรมดาที่ บนหลักที่3ค่ะ1 2 3หลักนี้นะคะก่อนที่เราจะขึ้นหลักโซ่ตรงนี้ควักธรรมดามาเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่3ค่ะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่4นะคะ แถวที่4เราจะเริ่มต้นด้วย ควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้3หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2 3ค่ะ ควักธรรมดา3หลักนะคะที่ช่องเดียวกันได้แบบนี้แถวที่4นะคะต่อด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่4นะคะของขอบเอวค่ะ เราจะโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้ทุกช่องไปเลยนะคะวนไปนะคะจนมาถึงตรงนี้ค่ะช่องสุดท้ายตรงนี้ช่องนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่4นะคะแล้วต่อแถวที่5กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะโซ่5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปจนครบแถวจนมาถึงช่องสุดท้ายช่องนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่4นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายช่องนี้นะคะ แถวที่4เราจะจบแถวที่4ด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ โซ่5นะคะแล้วก็ควักธรรมดาที่หลักที่3ค่ะ1 2 3หลักที่3ที่เราควักธรรมดาไว้ตรงนี้นะคะ ตอนเริ่มต้นเราควักธรรมดาไว้3หลักตรงนี้นะคะเราก็ควักธรรมดาตอนจบที่หลักที่3ตอนก่อนที่จะเริ่มโซ่นะคะตรงนี้นะคะ จบแถวที่4ได้แบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่5นะคะแถวที่5ตรงนี้นะคะ ช่องถัดไปเราจะควักธรรมดาทั้งหมด3หลักค่ะ1 2 3ค่ะ3หลักนะคะ โซ่3ค่ะ1 2 3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่3เราจะโซ่3นะคะแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะทุกช่องไปเลยนะคะวนไปจนถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายช่องนี้เลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะของแถวที่5แล้วก็ต่อแถวที่6กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะโซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปวนไปจนครบแถวเลยค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่5นะคะ ตรงนี้แถวที่5เรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะของแถวที่5นะคะตรงนี้ เราจะจบแถวที่5นะคะด้วยโซ่3 1 2 3ค่ะแล้วก็ควักธรรมดาที่ หลักที่3นะคะ1 2 3ตอนเราเริ่มต้นนะคะเราควักธรรมดาไว้3หลัก1 2 3นะคะเราก็ควักธรรมดาตอนจบที่หลักที่3นะคะบนหลักที่3หลักที่3จะเป็นหลักที่ก่อนที่จะเป็น ขึ้นโซ่นะคะแล้วก็ควักธรรมดามาเชื่อมต่อกันแล้วนะคะแถวที่5นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่6นะคะแถวที่6ของขอบเอวนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปทั้งหมด2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป แล้วก็โซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป แถวที่6นะคะเราจะโซ่3นะคะแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้นะคะทุกช่องไปเลยนะคะจนครบแถวนะคะจนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะครบแถวตรงนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะก็โซ่3แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแบบนี้จนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะของแถวที่6นะคะ แล้วก็ มาวัดไซส์กันนะคะว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อระบายกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะโซ่3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปจนไปครบแถวตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่6นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายตรงนี้ เดี๋ยวเรามาจบแถวที่6กันก่อนนะคะ จบแถวที่6เราจะจบด้วยโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาค่ะที่หลักที่2นะคะ1 2หลักที่2ที่เราควักธรรมดาไว้2หลักตอนเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ควักธรรมดามาเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะตอนจบแถวที่6ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะวัดดูนะคะว่าจบแถวที่6แล้วเราได้ขอบเอวกว้างเท่าไหร่นะคะ อันนี้แล้วกัน ขอบเอวนะคะตอนนี้ เราได้ขอบเอวเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือไซส์ S นะคะ ไซส์ S เอวจะอยู่ที่เราจะกำหนดไว้ที่ไม่เกิน29นะคะ ประมาณ29ก็จะบวกลบ29อยู่นะคะ ยืดออกได้มากกว่า29แต่เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ ที่เรายังไม่ยืดนะคะ จะอยู่ที่25นะคะ จะอยู่ที่25นะคะเรายังไม่ยืดขยับนะคะแต่ถ้าเรายืดปุ๊บ นี่นะคะ ได้31ครึ่งนะคะ เท่ากับว่า29ใส่ได้นะคะ29ใส่ได้ถึง31ถึง30นะคะประมาณ30ก็น่าจะยังใส่ได้อยู่ แต่ว่า ประมาณ28 29น่าจะพอดีกว่านะคะ27 28 29นะคะ ถ้าใครไซส์ S ก็จะประมาณนั้นอยู่แล้วค่ะ25 25ไม่เกิน29นะคะไม่เกิน30เอว25ไม่เกิน30จะพอดีนะคะ เอว25ไม่เกิน30จะพอดีนะคะ ค่ะตอนนี้ก็จบแถวที่6ของขอบเอวนะคะสำหรับคลิปนี้มี6แถวนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะเป็น ระบายลายพัดต่อนะคะเป็นช่วงระบายเป็นลายพัดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ติดตามกันอีกทีนึงนะคะสวัสดีค่ะ